รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวนหรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนั้นจะเป็นไปตามความพึงพอใจของนักลงทุนนะครับนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของตัวรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนเลยนะครับสนับสนุนโดย VT Market Trading can be easy FX Pro ครับเทรดอย่างมือโปรไปกับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของโลกได้แล้วในวันนี้ FX Pro Trade Like a Pro Forex for you ตอนนี้มีโปรใหม่นะครับ เพียงแค่นักลงทุนชวนเพื่อนเข้ามาเทรดกับเราภายใต้ลิงก์ IB ของนักลงทุนในวันนี้จะได้รับทันทีครับ 50 US ดอลลาร์ A9FX นะครับกับโปรโมชั่นตัวใหม่ล่าสุดครับ ฝากเงิน 500 เหรียญขึ้นไปรับเครดิตโบนัส 100 เหรียญและเงื่อนไขที่ง่ายมากเลยนะครับ เทรดให้ครบ 6 หลอดภายในระยะเวลา 30 วันนับตั้งแต่วันที่รับโบนัสนะครับ ตัวของเงินโบนัสตัวนี้จะแปรเปลี่ยนไปเป็นยอดเงินเข้าสู่ balance และนักลงทุนสามารถถอนออกมาได้ด้วยนะครับ แต่แน่นอนครับจะต้องมีประสบการณ์หน่อยนะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้ ยังไงก็ใช้ความพยายามกันนะครับ XM ครับ เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีครับผม 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับผมเก็บตกข่าวเศรษฐกิจกับกระผมคุณเปานะครับ เราพานักลงทุนนะฮะไปดู ข่าวจากทางกรุงเทพธุรกิจนะครับ เป็นหัวข้อเกี่ยวกับแบงก์ชาติไทย ตั้งการ์ดให้สูงครับ ปีหน้าป่วนแน่นอนครับ เรามาฟังเสียงเตือนกันครับนักลงทุน เสียงเตือนจากแบงก์ชาติตั้งการ์ดให้สูง ปีหน้ามีความผันผวน ผู้ว่าการแบงก์ชาติเตือนทุกภาคส่วนเตรียมรับมือ ความผิดเพี้ยนของตลาด ซึ่งผู้ที่ได้รับผลกระทบส่วนมากก็คือกลุ่ม SME หรือว่าประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ ซึ่งคราวนี้เกิดขึ้นกับตลาดที่คาดว่าปลอดภัยที่สุด รวมถึงเกิดในสินค้าที่มั่นคงที่สุดอีกด้วย ระยะหลังนี้นะครับเราไม่ค่อยเห็นธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าธปท.นะครับออกมาเตือนอะไรบ่อยนัก จะมีก็เพียงบอกเล่าถึงตัวเลขคาดการณ์เศรษฐกิจและก็ความเสี่ยงต่างๆที่ต้องเผชิญในระยะข้างหน้า ไม่ถึงขั้นกับเตือนให้ทุกคนเฝ้าระวังอย่างจริงๆจังๆแต่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแบงก์ชาติโดยท่านผู้ว่าการดร.เศรษฐพุฒินะครับได้เชิญชวนสื่อมวลชนร่วมรับประทานอาหารกลางวัน วัตถุประสงค์หลักในการเชิญชวนทานข้าวในครั้งนี้ก็เพราะต้องการจะส่งเสียงเตือนให้สื่อมวลชนตระหนักและก็สื่อออกไปให้กับสาธารณชนได้รับทราบถึงความเสี่ยงด้านเศรษฐกิจที่อาจจะต้องเผชิญ ประเด็นหลักนะครับที่ท่านผู้ว่าการแบงก์ชาติต้องการเตือนให้ทุกภาคส่วน ที่มีความเกี่ยวข้องนะครับตั้งการ์ดให้สูงเพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่อาจจะมาเยือน ซึ่งตัวท่านเองเนี่ยก็ยังไม่ทราบเหมือนกันเลยนะว่ามันจะมาในรูปแบบไหน แต่ก็เชื่อนะครับว่านั่นคือความผิดเพี้ยนของตลาดหรือว่า market dysfunction ซึ่งดร.เศรษฐพุฒิย้ำคำนี้อยู่หลายรอบในวงพูดคุยมื้อกลางวัน ท่านบอกว่าคนยังพูดถึงเรื่องนี้น้อยมาก แต่มันมีความสำคัญเพราะว่าสถานการณ์ในตอนนี้ไม่ต่างกับสุภาษิตที่ว่าน้ำลดตอผุด ซึ่งที่ผ่านมานั้นทั่วโลกได้ดำเนินนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายมากเป็นพิเศษ กดดอกเบี้ยไว้ในระดับที่ต่ำ เมื่อถึงจุดหนึ่งนะครับปัญหาต่างๆก็เริ่มโผล่มาให้เห็น ผู้ว่าการแบงก์ชาติบอกว่าปัญหานี้เนี่ยเกิดขึ้นนะครับหากไปเกิดขึ้นในจุดที่คาดการไว้อยู่แล้ว ก็อาจจะไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรกันมากมาย แต่ระยะหลังๆเนี่ยปัญหาต่างๆ มักจะระเบิดในจุดที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน เช่นทุกครั้งที่เมื่อเรามีปัญหา เราก็จะพอรู้ว่าปัญหาเนี่ยจะตกอยู่ในกลุ่ม SME หรือว่าประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ แต่ที่น่ากังวลไปกว่านั้นก็คือปัญหารอบนี้ ดันไปเกิดกับประเทศที่ safe ที่สุด เกิดขึ้นกับตลาดที่คิดว่าปลอดภัยที่สุด และก็ยังเกิดในสินค้าที่มั่นคงที่สุด ตัวอย่างที่เห็นชัดๆเลยก็คืออังกฤษ เป็นประเทศที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดปัญหาที่สำคัญยังไปเกิดกับตัวพันธบัตรรัฐบาลในกลุ่มไปเกิดนะครับในกลุ่มของ pension fund นะฮะซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าสถานการณ์เวลานี้เนี่ยปัญหาต่างๆ อาจจะเกิดขึ้นในจุดไหนก็ได้ ความเสี่ยงจึงมีสูงมากกว่าปกติครับ ที่กล่าวมาข้างต้นนี้นะครับก็คืออาการของนะครับ market dysfunction ซึ่งผู้ว่าการแบงก์ชาติได้ย้ำเตือนว่าปีหน้าเนี่ยกับระเบิดลักษณะนี้เนี่ยมันยังมีอยู่เยอะ ที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือการไม่รู้ว่าระเบิดตัวนี้มันอยู่ตรงไหนบ้าง จึงอยากจะขอเตือนนะครับประชาชนทุกคนให้เตรียมทำใจ เตรียมรับมือกับข่าวที่ไม่ดี ซึ่งอาจจะทำให้หุ้นตก ต่างชาติขนเงินกลับค่าเงินบาทอ่อนค่า แต่อย่างไรก็ตามครับในมุมมองพื้นฐานของเศรษฐกิจไทยแล้วก็ยังพอจะมีภูมิคุ้มกันอยู่บ้าง ซึ่งดรเศรษฐพุฒินะครับได้กล่าวย้ำว่าเศรษฐกิจไทยในปีหน้านี้เนี่ยอาจจะโตไม่ถึง 3.8%ตามที่คาดการณ์กันเอาไว้ แต่อย่างน้อยก็จะไม่เลวร้ายถึงขั้นโตต่ำกว่า 3%หรือพูดง่ายๆครับก็คือเศรษฐกิจไทยในปีหน้าเนี่ยยังคง take off อยู่ เพียงแต่จะไม่ได้smooth เท่านั้นเอง นอกจากนี้นะครับยังมีอีก 2 ปัจจัย ผู้ว่าการแบงก์ชาติให้ความเป็นห่วงนะฮะอันดับแรกก็คือปัญหา geopolitics หรือความขัดแย้งด้านภูมิรัฐศาสตร์ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกในระยะยาวอย่างแน่นอน ส่วนอีกอันก็คือการดำเนินนโยบายแปลกๆของภาครัฐในช่วงนี้ ซึ่งใกล้กับการเลือกตั้งพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยเริ่มหาเสียงก็เริ่มสะท้อนนะครับในส่วนของตัวนโยบายที่อาจเป็นบ่อนทำลายเศรษฐกิจระยะยาว เช่นการพักหนี้ต่างๆ โดยผู้ว่าการแบงก์ชาติย้ำเตือนว่าอยากจะให้ดูบทเรียนในต่างประเทศอย่างเช่นอังกฤษชัดเจนมากเลย เพราะเราจะเห็นได้ว่าตลาดเนี่ยจะ punish นะครับ stupid policy นี่ก็คือ quote สำคัญของผู้ว่าการแบงก์ชาติที่อยากจะสื่อให้สาธารณชนนะครับได้มีการรับทราบกัน ขอบคุณครับ